ครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ พายุเข้านะครับ ออกเดินป่าไม่ได้ครับ แล้วก็ ติดงานนะครับ ติดงานรับเหมาทำบ้านทำร้านนะครับ ตอนนี้ เลยจะพามาดูนะครับ ดอกไม้ที่เขาปลูกประดับกันนะครับ แล้วก็ เป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับกำลังได้รับความนิยมนะครับ ถือว่าหายากพอสมควรนะครับ เป็นเถาวัลย์ขนาดเล็กนะครับ มีดอกสีขาวมีกลิ่นหอมนะครับ ตอนนี้ผมนำมาปลูกไว้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู จุดที่ผมปลูกไว้กันเลยนะครับ เป็นดอกอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ ต้นไม้ที่ เถาวัลย์เป็นประเภทเถาวัลย์ขนาดเล็กนะครับ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับ นี่ครับเอาไปประดับสวนสวยมากครับ นอกจากเป็นยาแล้วตัวนี้ขิงป่าครับ ไม่ใช่ตัวนี้ขิงป่านี่ครับ ตัวนี้ครับ รางจืดป่าดอกขาวนะครับ นี่ครับ นี่คือรางจืดป่าดอกขาว เดี๋ยวขยายให้ดูครับ นี่ครับ ดอกออกเยอะมากครับนี่ ตอนแรกเอามาปลูกนึกว่าไม่รอดนะครับ ผมปลูกทิ้งไว้ก็มาดูอีกที สรุปว่ารอดนะครับ นี่เริ่มไต่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาไต่ขึ้น นี่ครับออกดอกแล้วนี่ดอกตูมๆครับ เล็กๆเขียวๆนี่ครับ เป็นเถาวัลย์ขนาดเล็กนะครับ เจ้ารางจืด ป่าขาวนะครับ ดอกขาวหรือหนามเน่ขาวนะครับ รางจืดขาวหรือหนามเน่ขาวนะครับ ชื่อมีหลายชื่อนะครับ ส่วนมากเขาจะเรียกหนามเน่ขาว แล้วก็ รางจืดดอกขาวป่านะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ คนต้องการนะครับ มีดอกสีขาวกลิ่นหอมนะครับ เป็นเถาวัลย์ขนาดเล็ก นี่ครับ ลักษณะใบเรียวแหลมนะครับ ใบเขาจะเรียวแหลม นี่มือไปทาสีมาครับ รับเหมาทำบ้านมานะครับ ยังไม่มีเวลาเข้าป่าแล้วก็บวกกับพายุนะครับ ตกต่อเนื่อง นี่ครับ ลักษณะใบ สวยงามนะครับ ถ้าเราปลูกใส่กระถางแล้วก็ให้เสียบไม้ให้ก็ไต่นะครับ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าเป็นเถาวัลย์ขนาดเล็กไม่ใหญ่นะครับ ไต่กำลังสวยครับนี่ ใส่กระถางได้นะครับ และออกดอกเยอะมากครับนี่ดอกตูมๆกำลังโผล่มาเต็มเลยครับ นอกจากเป็นไม้ประดับแล้วนะครับ เขายังเป็นสรรพคุณทางยาเขายังมีแก้อัมพฤกษ์นะครับ แก้อัมพาต ครับ ตอนนี้มีต้นเดียวนะครับ ว่าจะขุดลักษณะรากให้ดู เดี๋ยวเขาจะตายนะครับเพิ่งรอดนะครับ ตัวนี้ปลูกได้ประมาณ 15 วันนะครับเอาออกมาจากป่าแล้วมาปลูกไว้15 วัน แรกๆก็ใบร่วงก่อนนะครับนี่ใบเกิดแล้วนะครับ ใช้ทุกส่วนนะครับ ใช้ส่วนรากนะครับ ใบทุกส่วน1กำมือนะครับต้มกินเช้าเย็นนะครับก่อนอาหารนะครับแก้อัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ สรรพคุณไม่เยอะนะครับ ส่วนมากเขาจะเน้นเอาไป เป็นไม้ประดับมากกว่านะครับ นี่ครับเจ้า รางจืดป่าดอกขาวนะครับแล้วก็เรียกอีกอย่างคือ หนามเน่ขาวนะครับ แล้วก็มีอีกรายชื่อนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ แล้วนี่ต้นไม้ที่ปลูกไว้ครับ เพาะไว้ตัวนี้ขิงป่านะครับ ตัวนี้ก็ ว่านขุนแผน ตัวนี้ไม่ชอกราครับรอลงกระถางครับ ตัวนี้เพิ่งออกตาเล็กๆนะครับ ออกยอดแล้ว เดี๋ยวจะลงไปนำลงกระถางใหญ่อีกทีนะครับแล้วรอให้สมบูรณ์กว่านี้ก็จะเอาไปลง หลุมนะครับแล้วปลูกแถวบริเวณที่เขาสามารถเลื้อยไต่ได้นะครับ เป็นไม้มงคลที่ อยากให้ปลูกกันมากครับปลูกไว้ติดบ้านครับตัวนี้ ไล่เสนียดจันไรกันคุณไสยลมเพลมพัดสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เอาไว้แก้ยาเบื่อยาเมานะครับเป็นทั้งยาเป็นทั้งไม้มงคลครับ บางคนยังไม่ทราบว่าสามารถเอามาชำเพาะได้นะครับแต่ว่าเราต้องเป็นกิ่งที่สดสดจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ไม้ชองระอาแท้นะครับนี่ ลักษณะปล้องเขา โอเคนะครับตอนนี้เราถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อน ฝากติดตามช่องคนลุยป่าด้วยครับตอนนี้ สวัสดีนะครับ